บิดเจียน อามิสบูชาตามขนบชนชาวจีนฮกเกี้ยน ตักเกโฮสวัสดีครับ มาพบกับอาจารย์อุ้มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อาจารย์อุ้มจะมาพูดถึงบิดเจียนให้ฟังกันนะครับ เวลาที่หลาย ๆ ท่านได้เดินทางไปเที่ยวชมศาลเจ้าทางแถบอันดามัน หรือเยี่ยมชมพิธีกรรมต่างๆ ทางแถบนี้ อาจจะสังเกตเห็นผลไม้เชื่อม ตกแต่งงดงาม ตั้งไว้บูชาเทพเจ้าอยู่ ก็อาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ คืออะไร ทำไมถึงต้องนำมาตั้งบูชา มาครับ วันนี้อาจารย์อุ้มจะมาเล่าให้ฟัง บิดเจียนนั้นคืออามิสบูชาประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของเครื่องบูชา ความหมายของบิดเจียนนั้นก็คือความหอมหวานของชีวิต ขอพรให้มีความสุข ใช้ตั้งบูชาได้ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลครับ เดิมทีนั้นในกลุ่มชาวจีนฮกเกี้ยน นิยมไหว้ผลไม้เชื่อมหรือขนม จะวางไว้บนเจี้ยนอับ ซึ่งมีแพร่หลายในชาวฮกเกี้ยน แต้จิ๋ว ซึ่งปัจจุบันได้สูญหายไปในบางส่วน แต่แต้จิ๋วและเมืองกิมหมึง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในการปกครองของประเทศไต้หวัน ยังคงมีให้เห็นอยู่ ส่วนที่เห็นนำผลไม้เชื่อมมาเสียบไม้กัน เริ่มจากชาวจีนบ้าบา ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ระหว่างชาวจีนโพ้นทะเล และชาวมาลายูนำมาตกแต่งให้เกิดความแปลกใหม่ของเครื่องอามิสบูชาขึ้น และเรียกกันว่าบิดเจียน มีให้เห็นอยู่ทั่วไปในชุมชนชาวจีนฮกเกี้ยน ส่วนรูปแบบนั้นก็จะจำแนกไปตามประเภทของงาน เช่นงานมงคล ก็จะมีตั้งแต่งานทีกองแซ งานแต่งงาน งานไหว้ลำลึก เนื่องในวันเกิดขององค์เทพเจ้าต่างๆ และงานมงคลอื่นๆตามวาระ งานอวมงคลได้แก่ งานไหว้ศพก่อนจะนำไปฌาปนกิจ งานสารทจีนตามศาลเจ้าและชุมชนต่างๆ สังเกตได้ง่าย ถ้างานมงคลก็จะใช้ภาชนะเรียกตามภาษาถิ่นว่าบิดเจียนคา จะเป็นสีแดง สีสดใส ข้างบนยอดก็จะใช้กระดาษแดงเสียบเป็นหัวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ส่วนงานอวมงคลต่างๆ ก็จะใช้บิดเจียนคาเป็นสีขาว ใช้กระดาษขาว กระดาษน้ำเงิน เป็นกระดาษตัดเสียบยอดส่วนนี้จะเรียกว่าบิดเจียนหัวครับ บิดเจียนนั้นนิยมใช้ผลไม้เชื่อมต่างๆในการเสียบ หรือใช้ขนมโกอ่อน ผลไม้กวนห่อด้วยกระดาษสีต่างๆ เสียบก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระดีๆ ที่อาจารย์อุ้มนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับ ส่วนในครั้งหน้าอาจารย์อุ้มจะมาเล่าอะไรให้ฟังกันอีก ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอให้ความโชคดีจงมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ